ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พ่อจ้อยอีสานออนทัวร์เด้อครับ ไปครับไปเบิ่งนำกันครับพ่อจ้อยครับผม สวัสดีครับวันนี้ครับพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์นะครับ พามาอัปเดตเบิ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงสถานี เริ่มต้นสถานีแครายนะครับ เบิ่งความคืบหน้าครับพี่น้อง กับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ความคืบหน้าไปหลายแล้วครับพี่น้องขึ้นคานขึ้นยังเรียบร้อยยิงยาวไปแล้วครับ จากช่วงสถานีแครายนะครับไปหาแยกสนามบินน้ำ ไปหาหาแยกปากเกร็ดนะครับ กับความคืบหน้า กับการก่อสร้างโมโนเรลสายสีชมพูครับพี่น้อง วันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น อีกรอบ ครับกับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงสถานีแครายนะครับ โอ้เป็นเวลา บ่ายสองโมงแดดแห้งครับ จุดนี้ก็กำลังเร่ง ก่อสร้างครับพี่น้อง โอ้ แดดแห้งครับ บริษัทจิโนไทยอินจิเนียริ่ง โอ้ เพิ่น รับเหมาก่อสร้าง ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ครับสำหรับจุดนี้ก็ สิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบน นะครับ ของช่วง สถานีแครายนะครับเบิ่งจุดข้างบนเบิ่งภาพมุมสูงนะครับนี่ครับคานโตคานรูปแบบคานใกล้ๆครับ ของโมโนเรลสายสีชมพู คุณละครับแล้วเห็นอยู่พุ่นที่มีผาและสแลนเขียวๆเนี่ยคือ จุดก่อสร้างสถานีนะครับเป็นสถานีแครายนะครับสถานีเริ่มต้นแล้วก็สถานีสุดท้ายนะครับ แครายมินบุรีนะครับ กับโมโนเรลสายสีชมพู อัปเดตให้พี่น้องหรือเบิ่ง ภาพมุมสูง พอใจว่ามีโดรนคือเพิ่นนะครับขึ้นสะพานลอยนี่ล่ะไทยให้พี่น้องได้เบิ่งครับ กับ บรรยากาศครับ ของ รถไฟฟ้าครับพี่น้อง โมโนเรลสายสีชมพูครับ มาอัปเดตความคืบหน้าครับว่าก่อสร้างไปฮอดไส ใกล้สิได้ใช้ใกล้สิได้นั่ง ไปครับ ไปครับพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆครับพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์ ฟ้าอัปเดตเบิ่งนี่ครับภาพ มุมสูง พ่อจ้อย ยืนถึงสะพานลอยไทยให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องผมมีโดรนไทยคือเพิ่น นี่แหละครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ กับการจราจร ถึงขาไปขาเข้านะครับ มุ่งหน้าไปแยกแครายแครายมุ่งหน้าไป นี่ครับอันนี้มุ่งหน้าไปสนามบินน้ำ ไปหาหาแยกปากเกร็ด ยาวพุ่นละครับกับ ถนน ติวานนท์นะครับนี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้ มาจากแยก แคราย ก็บ่ถือว่าติดปานใดครับช่วงนี้เป็นบ่ายๆละ ติดขัด ตามสัญญาณจราจรนะครับพี่น้อง พวก ก่อสร้างหรือหน่วยงานก่อสร้างเพิ่นก็เร่งเต็มที่แล้วครับพี่น้อง แดดก็ร้อนเด้อครับเด้อนี่ถึงๆนี่ หน่วยงานก่อสร้างเพิ่นก็เร่งเต็มที่แล้วครับ เร่งหลายก็ บ่ดีเด้อครับเดี๋ยวพังถล่มมาคือจั่งงวดที่แล้วนี่ ก็บ่ไหวอันตราย หน่วยงานก่อสร้างมันก็ safety กันนะครับนี่ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องมองใด คืบหน้าไปจังใดมาจังใดเดี๋ยวพ่อจ้อย สิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็น ไปพร้อมๆกันกับพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์นะครับ จุดใดคืบหน้านี่ครับคานแบบเต็มๆครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ของรูปแบบโมโนเรลนะครับพี่น้องนี่ มองที่เหลียวเห็นอยู่เนี่ยก็เป็น จุดก่อสร้าง สถานีแครายนะครับพี่น้องของรถไฟฟ้าสายสีชมพู นี่ครับ ตัวคันรางวิ่งของโมโนเรลสายสีชมพู จอยมาถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆครับ การจราจรก็ถือว่าคล่องนะครับ ติดขัดที่เหลียวเบิ่งไปอยู่นี่คือติดสัญญาณ จราจรนะครับติดสัญญาณไฟจราจรนะครับ ถือว่า เคลื่อนตัวได้ดีนะครับนี่ครับรูปแบบรางโอ้หน่วยงานก่อสร้างมันกำลังเฮ็ดอยู่ครับตกลงมานี่ก็โอ้ น่าหวาดเสียวสูงอยู่เด้ครับพี่น้องนี่ ครับ สถานี มุ่งหน้าไปแยกแครายติวานนท์งามวงวาน พุ่นละครับ การระยะ การจราจรก็ถือว่าเคลื่อน ตัวไปได้เรื่อยๆนะครับมาถือว่าครับติดขัดกับช่วงแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า ทุกเส้นทุกสายนะครับสายๆมาก็ การจราจรก็ ถือว่าคล่องตัวนี่ครับ รูปแบบคาน เต็มๆนะครับ ของโมโนเรลสายสีชมพู ใกล้สิได้นั่งใกล้สิได้ขี่แล้วครับพี่น้องเอ้ย กับโมโนเรลสายสีชมพู ทุกจุดทุกหม่องทุกสายทุกเส้นก็ คืบหน้าไป หลายแล้วครับ พร้อมสิเปิดให้พี่น้อง ทดลองขี่ทดลองนั่ง อีกว่าจักกี่ปีครับ ปีหน้าเด้อ ปีหกสามหรือปลายปีหกสี่อาจสิได้ทดลองนั่งทดลอง ปลายปีหกสี่หรือต้นปีหกห้านะครับพี่น้องกับแนวก่อสร้างโมโนเรล ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ พ่อจ่อยมาอัปเดตภาพมุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ จุดใดที่ มีความคืบหน้าเดี๋ยวพ่อจ่อยก็สิ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นครับ ถ้ามีจุดใดหม่องใด มีความคืบหน้าเดี๋ยวพ่อจ่อยก็มีโอกาสสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับ กับรถไฟฟ้าหลายๆจุดหลายๆหม่องนะครับ นี่เป็นรูปแบบคานเต็มนะครับช่วงนี้ครับ การจราจรก็ คล่องตัวพี่น้องล้อนั่งล้อใส่ ตามไปครับพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์พาไปเบิ่ง แนวก่อสร้างของโมโนเรล สายสีชมพูครับ ตามมาครับพี่น้อง ยังมีอีกหลายจุดหลายสายอยู่นะครับ ที่พ่อจ่อย บ่ทันได้ไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกับความคืบหน้าแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าหลายๆเส้นหลายๆสายบ่ว่าจะเป็นสายสีเหลืองสายสีน้ำเงินสายสีแดง สายสีชมพู นะครับ สายสีชมพู พ่อจ่อยผ่านไปจุดใด ที่เห็นความคืบหน้าเดี๋ยวพ่อจ่อยก็จะอัปเดตสิท้ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น ไปพร้อมๆกันกับพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์นะครับ ช่วงนี้อัปเดตช่วง สถานี จุดเริ่มต้นก่อสร้างของสถานี แครายนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เห็นพร้อมกันกับพ่อจ่อยอีสานออนทัวร์ ตามมาครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อจ่อยพาตามไปเบิ่งหลายๆจุดหลายหม่องไปครับ บางจุดบางช่วงนะครับมาท่านได้วางคานกำลังเทเสาขึ้นตอหม้อนะครับ ช่วงหน้าศูนย์ราชการนนทบุรีมานี่ครับ จะไปหาแยกสนามบินน้ำ เมื่อเช้านี่ก็ติดครับพี่น้องจุดนี้ มาอีกรอบตอนบ่าย สอง สี่ยี่สิบแล้วก็ยังติดอยู่ครับ บ่ายสองสิบห้าบ่ายสอง สิบเก้านาทีแล้วครับรถติดอยู่นี่สามสี่นาทีแล้วครับรถขยับขยื่น ใกล้แล้วพี่น้องใกล้เป็นรูปเป็นร่างไว้ให้พี่ให้น้องได้นั่งได้ขี่ได้สัมผัสแล้วครับกับ โมโนเรลสายสีชมพูครับพี่น้อง โอ้รถเข็นกับมีแต่เข็นคันใหญ่ๆเว้ยไปได้ยกเสายกคานเนี่ยครับ มื้อนี้แดดแห้ง มื้อแลงฝนสิบ่ตกอีกบ่น้อนี่ครับ ข้างหน้านี่เป็นสนามบินน้ำนะครับ สถานีนี่ ไปฮอดไสแล้วครับพ่อจ้อยพามาอัปเดตเบิ่งครับกับช่วงสถานี สนามบินน้ำนี่ครับ จุดนี้เป็นจุดก่อสร้างสถานีนะครับ โอ้ เร่งเต็มที่แล้วครับพี่น้องแนวสถานี รถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูนะครับพี่น้องนี่ครับช่วงก่อสร้างสถานีครับ สถานีใหญ่โตครับช่วงนี้เป็นสถานีสนามบินน้ำ ช่วงต่อจากสถานีก็ วางคานเรียบร้อยแล้วครับคานกลางคานเหล็กก็ ขึ้นเต็มที่แล้วครับ นี่ครับ โอ้รถติดเถอะเนาะ คนก็บ่มีพี่น้องเอ้ย โอ้คนก็ได้ รถลาก็ติด ผู้โดยสารก็บ่มี พ่อจ้อยก็เลยถือโอกาส อัปเดต แนวก่อสร้างรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นครับ นี่ครับ รูปแบบคานเต็มๆนะครับนี่ ของโมโนเรลสายสีชมพู โอ้ ช่วงนี้เต็มรูปแบบแล้วครับใกล้แล้วครับพี่น้อง ความคืบหน้า ไป หลายแล้วครับ ใกล้จะได้ใส่ได้นั่งได้ขี่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาลองนั่งเบิ่งกันดอกครับกับโมโนเรลสายสีชมพูนี่ครับ ไต่ถึงล้างล้างเดียวนี่วิ่งสวนกันไปสวนกันมานี่เป็นยังไงเป็นตะตกวะนี่ นี่ครับ ข้างหน้าก็เป็นแยกสนามบินน้ำนะครับผู้ใดที่มา ขึ้นรางวัลก็มาเด้อกองสลากก็ได้ นี่นะครับ เป็นจุดเป็นช่วง สำหรับคลิปนี้พ่อจ้อยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้กันเด้อครับไว้คลิปใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพ่อจ้อยอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันนะครับกับแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ขอบ <coughs> ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งและรับชมและติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อเป็นกำลังใจให้พ่อจ้อยอีสานออนทัวร์เฮ็ดคลิปใหม่คลิปหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งเห็น สำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ